ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man World ตอนนี้ตัวเกมก็ใกล้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำมือใหม่ว่า เราควรจะรีหาตัวละครอะไรมาเล่นดี ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาแนะนำว่าตัวละครตัวไหนเก่งหรือไม่เก่ง ผมจะมาแนะนำว่าตัวละครตัวไหนที่มันเล่นง่าย และก็เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย เพราะตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันจะเน้นเล่นเป็นการต่อ combo นั่นเองนะ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ชอบการต่อ combo เพราะจำ combo ไม่ได้หรือว่าปุ่ม combo มันยากเกินไปเนี่ยมาดูคลิปนี้เลือกได้ถูกแล้วนะครับ เพราะผมจะแนะนำตัวละครที่ไม่ต้องใช้ skill play เยอะ เน้นการกดคลิกคลิกคลิกตีแล้วก็ใช้ skill อะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นตัวละครเล่นง่ายตั้งต้นเลยนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าตัวละครที่ผมนำมาแนะนำเนี่ยมันจะมีตัวไหนและก็ตัวอะไรกันบ้าง แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้อัดก่อนตัวเกมจะเปิด ถ้าตัวเกมเปิดมาแล้ว มันมีตัวละครมากกว่านี้ ผมคอยมาทำคลิปอัปเดตให้ทีหลังแล้วกัน ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถ add ไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ สำหรับตัวละครตัวแรกที่ผมจะแนะนำมากๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครเจนอสร่างเสื้อสีเทานั่นเองนะ คือเจนอสเนี่ยเราต้องดูดีๆนะครับ เพราะมันจะมีร่าง เอส อาร์ แล้วก็ร่าง เอส เอส อาร์ สองร่าง แต่อีกร่างหนึ่งเนี่ยมันดูง่าย ส่วนร่างนี้มันอาจจะดูยากเล็กน้อย ก็จะเป็นตัวละครเจนอสร่าง เอส เอส อาร์ วี หนึ่ง แล้วกันนะครับ ผมขอเรียกแบบนี้นะ ก็จะเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเล่นง่ายที่สุดในเกมแล้ว ตัวละครตัวนี้จะมีอยู่สองโหมดนะครับ ก็คือโหมดการโจมตีระยะประชิด แล้วก็การโจมตีระยะไกล ซึ่งไอ้โหมดการโจมตีระยะไกลนี่แหละครับผมที่เป็นจุดเด่นของตัวละครตัวนี้ เพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถยิงฟรีหรือว่าทำ damage ได้ฟรีๆ โดยที่ตัวละครตัวเองเนี่ยไม่ต้องเอาตัวเข้าไปใกล้ จะได้ไม่โดน damage บอสแล้วก็ one shot kill เราตายนะนะ ก็เลยเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าเหมาะมากๆกับผู้เล่นใหม่ การกด skill การ combo อะไรก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ มี skill ก็กดไป skill cooldown ก็แค่ยืนยิงธรรมดา แล้วคอยหลบ skill จากเหล่า monster หรือว่าเหล่าบอสก็เพียงพอ เป็นหนึ่งตัวละครที่ใครที่เป็นสาย casual ไม่ค่อยมี skill play ในการเล่นเกมแนวนี้เยอะเนี่ยแนะนำตัวละครตัวนี้เล่นง่ายมากๆ แล้วก็ damage แรงด้วย ตัวละครตัวที่สองเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นอะตอมิกซามูไรลูกรักคุณกายหงิดนั่นเองนะสำหรับตัวละครอะตอมิกซามูไรในเกมนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เล่นง่ายมากๆ เป็นตัวละครตีใกล้ที่ combo เนี่ยก็จะเน้นการตีธรรมดา การตีธรรมดาของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะสร้างสถานะแปะจุดอ่อนให้ศัตรูด้วยนะ และเวลาเราทำการชาร์จตีต่อเนี่ยสถานะจุดอ่อนมันก็จะระเบิด และก็สร้าง damage ที่รุนแรง เป็นหนึ่งตัวละครตีใกล้ที่ตีได้แรงแล้วก็ combo ได้สนุกมากๆเพราะมันเล่นง่ายนั่นแหละครับแค่คลิกซ้ายแล้วก็คลิกค้าง ส่วน skill ของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเน้นไปทางด้านการเคาน์เตอร์ศัตรู ก็ถ้าเราทำการกดจนถูกจังหวะเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะทำการเคาน์เตอร์สวนไปไม่รับ damage แล้วตีสวนแอนิเมชัน skill ก็โคตรเท่ด้วยเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมคิดว่าคนน่าจะรีหากันเยอะแน่ๆและก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมแนะนำเพราะมันเล่นง่ายมากๆ ตัวละครตัวต่อไปเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นพระเอกของเรื่องเลยกันอาจจะเล่นยากกว่าสองตัวละครก่อนหน้านั้นแต่ถ้าเราเล่นได้จับ combo ได้หรือว่าเราฝึกจนชำนาญเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็ถือเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกมากๆของเกมโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเน้นการโจมตีธรรมดานะครับไปประมาณ สาม สี่ ห้า ฮิตและหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องคอยทำการกด dash แล้วก็กดโจมตีต่อก็จะเป็นการต่อ combo ของตัวละครตัวนี้ได้แล้วคือหลักๆตัวละครไซตามะล่างนี้นะครับมันจะเน้นการโจมตีแล้วก็ dash ใช้ skill แล้วก็ dash นะครับผม ulti แล้วก็ dash นะซึ่ง skill ulti ของตัวละครตัวนี้จะสามารถกดแล้วก็เบ่งพลังให้ตัวละครตัวนี้โจมตีได้แรงขึ้นแล้วก็จะสามารถกด ulti ได้ครั้งหนึ่งนะครับในการปล่อยหมัดที่แรงขึ้นอีกรอบหนึ่งได้ก็เป็นหนึ่งตัวละครพระเอกของเรื่องนะครับที่เล่นสนุกใช้ได้แต่ว่าเราก็ต้องฝึกเล็กน้อยนะครับเพราะมันจะต้องมีการ dash ระหว่างการโจมตี สำหรับตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะขอแนะนำเป็นโซนิกและกัน และก็ให้ลบภาพของโซนิกของเกม One Punch Man The Strongest ออกไปนะ เพราะโซนิกร่างนี้ในเกมนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่าย และก็รีด damage ได้สูงมากๆสับ skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันจะมี skill ติดตัวที่เวลาเราทำการโจมตีธรรมดา เราจะได้ค่าสถานะความไวกลับมา ซึ่งถ้าเราได้ค่าสถานะความไวครบสามกงจักรนะครับ ตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่มีแอนิเมชันการโจมตีที่สวยมากๆ และก็ทุก skill ของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม damage ตามค่าสถานะความไวของตัวละครตัวนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้เน้นการโจมตีธรรมดาไปเรื่อย เพื่อเก็บค่าสถานะความไว พอค่าสถานะความไวมันเต็มก็คอยใช้ skill นะครับ และตัวละครตัวนี้จะเป็นหนึ่งตัวละครที่เรียก damage ออกมาจากการทำ combo ได้สูงมากๆ ตัวต่อไปเนี่ยผมก็จะขอแนะนำเป็นโซนิกเหมือนเดิมแล้วกัน แต่ว่าจะเป็นโซนิกยูนิฟอร์มร่างชุดที่อยู่ในคุกนั่นเองนะส่วนตัวละครโซนิกร่างนี้เนี่ยจุดเด่นจะอยู่ตรงที่การแยกร่างแล้วก็การเคาน์เตอร์ ตัวนี้อาจจะเล่นยากกว่าตัวที่แล้วเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเล่นเป็นรับรองว่าสนุกแน่นอน จุดเด่นของมันก็จะอยู่ตรงที่การแยกร่างนั่นแหละครับ ทุกๆร่างแยกของเจ้าตัวละครโซนิกเนี่ยจะส่งผลให้การตีธรรมดา การใช้ skill การใช้ skill ulti เนี่ยแรงขึ้นหมดเลยนะ และเราก็สามารถแยกร่างได้สูงสุดที่สามร่างนั่นเองนะครับ ก็ถ้ามีสามร่างแล้วทำการต่อ combo ได้เนี่ย ตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่รีด damage ได้สูงมากๆของเกมเลยนะ แต่ต้องใช้เวลาในการฝึกเล่นสักหน่อยนะครับผมให้เวลากับตัวละครตัวนี้หน่อย รับรองว่าเก่งแน่นอนนะครับ เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบ skill แล้วก็ชอบ gameplay มากๆในการแยกร่างโจมตีศัตรู สำหรับคลิปในการมาแนะนำตัวละครที่เล่นง่ายเหมาะกับทุกเพศทุกวัยก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตัวละครตัวอื่นที่ผมไม่ได้นำมาแนะนำเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างเล่นยากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างปู่ซิลแฟงนะครับผมที่ต้องมีการเก็บเกรดไอค่าหมัดสายน้ำทลายหินซึ่งก็เก็บยากนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเรามาเล่นใหม่ๆนะครับผมน่าจะหัวร้อนกับการเก็บเกรดของตัวละครตัวนี้พอสมควร แล้วก็จะมีตัวละครเจนอส วี สอง ด้วยนะครับที่ต้องเล่นกับไอค่าสถานะเผาไหม้อะไรของมันนั่นนะครับผมก็คือมันต้องมีเงื่อนไขในการเก็บ stack ที่ยุ่งยากผมก็เลยไม่ได้นำมาแนะนำนั่นแหละครับส่วนตัวละครอย่างปริปริซันเนอร์เนี่ยในเซิร์ฟทดสอบเนี่ยผมสุ่มไม่ได้ ก็เลยไม่ได้รู้ความสามารถอะไรของมันนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้าง ผมก็เลยไม่ได้นำมาแนะนำนั่นเองนะ แต่ก็หลักๆนะครับผมก็จะขอแนะนำเป็น ห้า ตัวละครตัวนี้แล้วกัน เป็นเหล่าตัวละครที่ผมมองว่าเล่นง่ายมากๆนะ ส่วนตัวละครที่ผมคิดว่าผมน่าจะรีหา ตอนที่เกมเนี่ยเปิดตัวผมน่าจะรีหาเป็นตัวละครเจนอส วี หนึ่ง อะครับที่มันสามารถทำการสลับโหมดในการโจมตีได้นะครับจะช่วยเราเนี่ยไม่เสียเลือดในการโดนมอนตีเวลาเราเอาตัวไปถูกกับมอนนะเพราะมันเป็นตัวละครที่เกรียนมากๆในการยิงไกลได้นั่นเองนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนเซิร์ฟเปิดเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวไหนเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าเพราะอย่างในตัวอย่างล่าสุดที่ YouTube ของเกมเนี่ยได้ปล่อยออกมาก็จะเป็นตัวละครอย่างซอมบี้แมนนะซึ่งตัวนั้นก็เป็นหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลได้เหมือนกับตัวละครเจนอสเลยนะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาพร้อมเกมเปิดหรือเปล่าส่วนตัวละครคิงที่เราได้เล่นในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าตัวละครคิงมีให้เล่นจริง skill น่าจะไม่ OP ขนาดในเนื้อเรื่องนะเพราะในเนื้อเรื่องเนี่ยมันเล่นหยุดเวลาได้เลยนะครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเข้าเกมมาคิงอาจจะโดน nerf จากโหมดเนื้อเรื่องไปพอสมควรนะครับก็เป็นว่าท่านผู้ชมเกมจะเปิดแล้วนะครับผมสนใจที่จะเล่นตัวละครตัวไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าตัวละครในเซิร์ฟ beta นะครับแต่ละตัวมีความสามารถมี skill ยังไงมีแนวทางการ combo เป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปที่ผมได้เคยทำการรีวิวความสามารถของทุกตัวละครที่ผมมีนะยกเว้นตัวละคร Prisoner นะครับผมว่ามันมีตัวไหนและก็แต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถในการทำอะไรได้บ้างนะครับสามารถไปดูได้นะส่วนคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะครับก่อนที่เกมเนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในเกม One Punch Man World คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ